เรียนประธานสภาที่เคารพครับณัฐพล โตวิจักษ์ชัยกุลผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เขต3สันกำแพงแม่ออนดอยสะเก็ดพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับท่านประธานครับเวลาเราพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็จะมีคำถามตัวโตๆกลับมาอย่างพวกเรานะครับจากพี่น้องประชาชนว่า พวกนักการเมืองจะมุ่งแก้รัฐธรรมนูญกันไปทำไมทำไมไม่แก้ปัญหาเรื่องปากท้องก่อนซึ่งวันนี้สมาชิกหลายท่านก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ จริงอยู่ครับเรื่องปากท้องเป็นเรื่องสำคัญถ้าเป็นก่อนหน้านี้ผมก็คงตั้งคำถามแบบเดียวกันนะครับ แต่ช่วง2ปีที่ผ่านมาที่ได้มาทำงานตรงนี้ได้เห็นการทำงานของรัฐบาลได้เห็นการทำงานของข้าราชการได้เห็นการจัดสรรงบประมาณสำหรับผมตอนนี้มันชัดนะครับว่ารัฐธรรมนูญและปากท้องเกี่ยวข้องกันโดยตรงเกี่ยวข้องกันอย่างไรผมอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆนะครับโดยปกติแล้วครับพี่น้องประชาชนเลือกพรรคการเมืองเลือกรัฐบาลจากนโยบายที่เขานำเสนอนโยบายนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นนโยบายที่คิดมาละว่าแก้ปัญหาประเทศแก้ปัญหาประชาชนได้จริงเมื่อได้รับการเลือกเข้ามาก็ต้องพยายามทำนโยบายนั้นให้เป็นจริงผ่านการออกกฎหมายผ่านอำนาจสั่งการผ่านการใช้งบประมาณ ซึ่งถ้าทำได้ก็ได้รับเลือกเข้ามาใหม่ถ้าทำไม่ได้ประชาชนก็ไม่เลือกเข้ามาใหม่การเมืองมันควรจะเรียบง่ายแบบนี้นะครับแต่ว่ารัฐธรรมนูญ 60 ฉบับที่เราใช้อยู่เนี่ยมันทำให้เรื่องเหล่านี้ไม่ง่ายเพราะว่ามันมียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีมาล็อกคอการทำงานของรัฐบาลล็อกคอการทำงานของข้าราชการและล็อกวิธีการจัดสรรงบประมาณอยู่ ล็อกไว้อย่างไรบ้างนะครับผมจะชี้ให้เห็นนะครับล็อกที่1ครับล็อกการทำงานของรัฐบาล รัฐธรรมนูญมาตรา 162 บอกไว้ว่ารัฐบาลที่จะเข้าบริหารต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาโดยที่นโยบายนั้นต้องสอดคล้องกับแนวนโยบายแห่งรัฐและยุทธศาสตร์ชาติเขียนไว้แบบนี้หมายความว่าไงครับต่อให้รัฐบาลหรือพรรคการเมืองนั้นนำเสนอนโยบายที่ดีนำเสนอนโยบายที่เป็นที่ยอมรับจากประชาชนแต่ถ้าหากว่านโยบายนั้นนะครับมันไม่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติก็หมายความว่าทำไม่ได้เพราะถ้าทำแล้วเนี่ยก็เท่ากับผิดรัฐธรรมนูญ อันนี้เป็นล็อกที่1ครับที่ทำให้ฝ่ายการเมืองบริหารนโยบายได้ยากไม่มีอิสระในการทำนโยบาย ล็อกที่2ครับนอกจากจะห้ามทำเกินยุทธศาสตร์ชาติล็อกที่2บอกไว้ว่าต้องทำตามที่ยุทธศาสตร์ชาติบอกไว้แล้วด้วย ในมาตรา 26 ของพรบยุทธศาสตร์ชาติครับพรบนี้งอกมาจากรัฐธรรมนูญมาตรา 65 นะครับบอกไว้ว่าหากหน่วยงานของรัฐไม่ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติหน่วยงานนั้นก็อาจโดนปปช.สอบได้ เห็นไหมครับท่านประธานตีกรอบไว้แบบนี้รัฐบาลหน่วยงานรัฐไม่มีใครกล้าทำเกินกรอบครับ พอถูกตีกรอบไว้แบบนี้สิ่งที่เขาทำเขาก็ทำแบบ play safe ครับทำงานที่ถูกระบุไว้แล้วในยุทธศาสตร์ชาติเพราะทำเพียงแค่นี้แหละไม่มีใครมาว่าอะไรและไม่โดนคดีมันก็ปิดกั้นที่เราจะทะเยอทะยานทำเรื่องที่จะแก้ปัญหาได้มากขึ้นล็อกที่3ครับยุทธศาสตร์ชาติก็ล็อกการจัดสรรงบประมาณไว้อีกรัฐธรรมนูญมาตรา 142 ครับบอกไว้ว่าการจัดทำงบประมาณแผ่นดินต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติหมายความว่าไงครับหมายความว่านโยบายหรือโครงการใดๆที่ดูแลจำเป็นมากๆนะครับจำเป็นที่ต้องได้รับงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาแต่ถ้ามันไม่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติครับแม้แต่บาทเดียวก็ไม่มีสิทธิ์ได้จากงบประมาณ และในขณะเดียวกันครับต่อให้มีนโยบายหรือโครงการใดๆที่มันไม่ตอบโจทย์แล้วมันตกยุคไปแล้ว แต่ยุทธศาสตร์ชาติบอกว่าต้องทำอยู่นโยบายนั้นโครงการนั้นก็จะได้รับงบไปแบบอัตโนมัติก็คือต้องทำแล้วทำอยู่ ทำต่อทำต่อไปแบบนี้ครับกลายเป็นว่างบประมาณแผ่นดินเราที่มีจำกัดนะครับถูกระบุให้ทำทุกเรื่อง ไม่ทำเรื่องใดก็ไม่ได้ กระจายไปแบบเบี้ยหัวแตกกลายเป็นว่าเราทำทุกเรื่องครับแต่เราทำได้ไม่สุดสักเรื่อง ท่านประธานครับประเทศไทยเราตั้งแต่มียุทธศาสตร์ชาติมา เราใช้งบประมาณ7ปีงบประมาณภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ26ล้านล้านบาทไปแล้วนะครับ ผลของมันเราดูได้ง่ายๆนะครับ GDP ของประเทศไทยณปัจจุบันโตต่ำในภูมิภาคนะครับเป็นเชิงประจักษ์มันไม่มีใครเถียงได้ และเรายังต้องอยู่กับยุทธศาสตร์ชาตินี้ไปจนครบ20ปี ซึ่งถ้าคำนวณในหัวไวๆจนครบ20ปีเราจะใช้งบประมาณแผ่นดินรวมๆนะครับ60ล้านล้านบาทเป็นอย่างน้อยนะครับ เราคิดดูครับถ้าเรายังดำเนินแบบนี้ประเทศเราจะไปต่อได้อย่างไร เพื่อสรุปนะครับ ผ่านท่านประธานไปยังพี่น้องประชาชนเลยว่าทำไมเราต้องแก้รัฐธรรมนูญก่อนเราถึงจะแก้ปากท้องได้ดีเพราะยุทธศาสตร์ชาติที่ระบุในรัฐธรรมนูญปัจจุบันล็อกคอการทำงานของรัฐบาล ล็อกคอการทำงานของข้าราชการและล็อกการจัดสรรงบประมาณไว้รัฐบาลพรรคการเมืองไม่สามารถนำเสนอสิ่งใดที่ล้ำเกินยุทธศาสตร์ชาติได้เพราะมันจะผิด ข้าราชการหน่วยงานไม่กล้าทำนอกกรอบไม่กล้าทะเยอทะยานต้องทำตามที่ระบุไว้เท่านั้น ถ้าไม่ทำตามก็ผิด งบประมาณแผ่นดินเช่นกันครับจะโยกไปทำเรื่องอื่นก็ไม่ได้จะไปโปะตรงนั้นก็ไม่ได้จะตัดอันนี้ทิ้งก็ไม่ได้เพราะยุทธศาสตร์ชาติบอกว่าให้ทำมันก็เป็นที่มาของวลีนะครับทำแล้วทำอยู่ทำต่อผมว่านี่คือที่มาที่แท้จริงของมันข้อเสนอของผมครับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราจำเป็นต้องยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติครับและให้เรื่องของนโยบายเนี่ยเป็นเรื่องของพรรคการเมืองเป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องคิดและนำเสนอให้กับประชาชนซึ่งถ้าคิดมาดีประชาชนก็เลือกถ้าเลือกมาแล้วทำได้ดีประชาชนเลือกต่อถ้าทำไม่ได้ประชาชนก็ไม่เลือกมันควรที่จะเรียบง่ายแบบนี้ครับไม่ใช่ว่าถูกล็อกด้วยยุทธศาสตร์ชาติแบบนี้พรรคประชาชนเรานะครับเรามีแนวคิดที่จะบริหารประเทศแบบ mission based ไม่ใช่ ministry based หมายความว่าอะไรครับเราจะเอาโจทย์สำคัญของประเทศเป็นตัวตั้งและดึงหน่วยงานต่างๆกระทรวงต่างๆให้ทำงานร่วมกันเพื่อตอบโจทย์นั้นไม่ใช่ทำงานแบบแยกกระทรวงกันเป็นไซโลแบบทุกวันนี้ซึ่งถ้าเราไม่แก้ยุทธศาสตร์ชาติครับเราไม่มีทางทำเรื่องนี้ได้ยุทธศาสตร์ชาติกรอบทุกหน่วยงานให้ทำตามหน้าที่ของตัวเองเราไม่สามารถที่จะดึงเข้ามาร่วมกันอย่างง่ายดายแบบนั้นได้ ถ้าเราไม่แก้รัฐธรรมนูญครับไม่ยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติการแก้ปัญหาปากท้องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ เปลี่ยนแทบทุกวันนะครับความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดการแก้โจทย์ใหญ่ของประเทศที่ต้องใช้ทรัพยากรมากนะครับงานเงินคนเราต้องใช้แบบพุ่งเป้าเราทำไม่ได้เลยครับเพราะเราไม่มีอิสระในการทำนั้น ดังนั้นนะครับผมจึงเห็นชอบครับที่จะเปิดทางสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อไปยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติเพื่อที่เราจะได้แก้ปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนได้ดีขึ้นขอบคุณครับท่านประธาน